จ้ะก็อยู่กับเจอีกแล้ววันนี้เจจะพามาขโมย อันนี้นะจ๊ะ มันไม่ได้ของมีค่า แต่มันคือของมีค่าค่ะ เพราะว่ามันอร่อยและหวานที่สุดในโลก อันเดียวอันนี้ แล้วเขาก็กักไม่ให้ใครกิน แต่วันนี้เราจะไปเราจะมาเอานะคะ เดี๋ยวเจ๊จะไปเอากระเป๋าก่อนเนาะ ไปละ เจ๊เอากระเป๋าแล้วแล้วเจ๊ก็ใส่กระเป๋าแล้วแต่เจ๊ลืมถ่ายนะจ๊ะ สังเกตไหมจ๊ะฟักทองที่อร่อยที่สุดมันอยู่ในกระเป๋าเจ๊ เอ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ จะ ไป กัน เอ้ย หนักมากเลย เลยเออ ไปกันโอ้ย ไป slow motion ตูม ลงไปเลย ไปเลย slow motion เหนื่อยชิบหายเลย โอ๊ยแขนเจ๊ติด สวัสดีเจ๊อยู่นี่แขนเจ๊ติด ดูกระเป๋าเจ๊ เอ้ยเอลเด้ง เอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอลเด้งเอลเด้ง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 ไปทางซ้ายเด้ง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 ไปข้างบนเด้งเด้ง เด้งเด้งหมุนไปหมุนหมุน เอลเด้งหมุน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 เอลเด้ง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 ไปอุ้ยตำรวจมาตำรวจตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาชิบหายแล้ว เออ slow motion ไปแล้ว อุ้ย slow motion ตำรวจยังไม่มา เด็กเจ ตายครับ เจ๊ตายแล้ว บ๊ายบายเจ๊ตายจ้ะ เจ๊จม ก็จบกันแล้วนะครับกับเรื่องผีน่ากลัวเอ้ยไม่ใช่ ก็จบข่าวกับกับเจ๊ตกน้ำตายนะครับเฮ้ยอะไรมาวะอะไรอะอะไรเอ้ย ไปตายกับเจ๊เร็วไม่ไม่อะไม่ ไม่ไม่ งำงำงำ เอาละมันเราจะเจอศพ เอาศพขึ้นมา เอาละ ได้เลยครับเจ้านาย เดี๋ยวเราจะเอาศพเข้ามาครับ นี่อย่า อย่าทำให้ นี่อย่าทำให้เขาตายละกัน อืมได้เลย อ้าวศพเอ่อ ศพมันค่อยๆเปลี่ยนอะ เพราะว่าจากน้ำมันพัดไง โอ้ยศพลอยไปไหนอะศพลอยไปไหนอะ เอ้ยศพพัดขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องจับเลยศพลอยศพลอยศพ ศพลอยคือสวรรค์ไหมเนี่ยเอ๊ะ เฮ้ย ผี ว้า อาฉันไม่อยากตายแย่แย่ แย่ แย่ งำงำงำอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอุ้ยว้าวนะคนนี้อร่อยสุดแล้วงำงำงำ กินขากินขาชอบกินชอบกินขางำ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 กินอิ่มแล้วไปกัน นักข่าวผีอย่างฉัน ไปกันไปไหน ไปขึ้นสวรรค์ ไปไหนไปขึ้นสวรรค์ไง วิ เจ้าได้ไปปลดปล่อยที่สวรรค์แล้วเจ้าได้เป็นคนแล้ว